ทุกท่านนะครับวันนี้เป็นวันดีนะครับ
ระยะห่าง
วันที่ 23 นะวันปิยมหาราชมูลนิธิก็ได้คำนึงนะครับว่าวันนี้เราน่าจะมาแจกทานนะครับก็เลยทำพิธีแจกทานในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะที่ได้รับสิ่งของไปแล้วนะครับก็
ไปคน
ทานให้อร่อยอร่อยนะครับและเราก็คงจะมีโอกาสในการแจกทานอย่างนี้เรื่อยๆนะครับก็ขอ
ทุกคนได้หมดนะครับ
น้ำมันจ้าน้ำมันจ้า เชิญนะคะเชิญนะคะเดินทางนี้เลยค่ะ ของแห้งค่ะเชิญค่ะประตูค่ะประตูค่ะ เอาเลยเอาเลย เชิญค่ะเชิญค่ะเดินด้านในเลยนะคะ
ช้านิดนึงนะครับเพราะว่า
ฝากเรียนท่านประธานพิธี
ช้านิดนึงช้านิดนึงนะครับช้าหน่อยนึงช้าหน่อยนึงนะครับ
พูดไม่ได้
โอเคนะครับ เอาไปเรื่อยๆนะครับช้าๆไม่ต้องรีบนะครับ
ไม่ต้องรีบนะครับเดินไวๆ ไม่ต้องรีบนะครับเดินไวๆไปรออยู่ข้างนอกเลยนะครับ ได้รับของแล้วไปข้างนอกเลยนะครับ เดินออกไปข้างนอกเลย ขอบคุณครับ ร้อนหน่อยนะป้า ต่อไปรอกันข้างนอกเลย
ค่อยๆเดินนะครับค่อยๆเดินรับไปเรื่อยๆนะฮะ เดินรับไปเรื่อยๆนะครับ
แถวไหนที่ผมบอกว่านั่งเป็นคนสุดท้ายอ่ะ
รับไปเรื่อยๆ
เขย่าขาหน่อยเขย่าขา
ที่ผมบอกว่าให้ คุณนั่งเป็นคนสุดท้ายอ่ะ
ไม่ต้องรอทำไมครับรีบเข็นออกมาก่อนเลย
ฮะ
รีบเข็นออกมาก่อนครับพี่
คนไหน
คนเข็นออกมาก่อนพี่
รับไปเรื่อยๆนะครับรับไปเรื่อยๆ
เข็นออกมาก่อนเลยครับพี่ เดี๋ยวข้างในเขาจะได้รีบกลับบัตรกันนะครับ ใครแล้วรีบเข็นออกมาเลย
สุดท้ายใช่ไหมคนสุดท้ายนะ เดี๋ยวคุณได้รับอยู่แล้วแต่ช้าหน่อยนะครับต้องเข้าใจว่าจะมาทีหลัง
ไปครับ
นะครับต้องเข้าใจ
รีบไหมรุ่น
เพราะว่าที่ผมบอกว่าคนสุดท้ายของแต่ละแถวคือ ห้ามแซง คุณ ห้ามแซงครับ นะเพราะเขามาก่อนคุณนะห้ามลุกนะทุกคน คุณดูเขาด้วยนะห้ามลุกนะผมจะปล่อยแถวที่หนึ่งที่สองก่อนนะ
นะครับใครที่รีบเดินออกไป
เพราะฉะนั้น
ไม่ควรอยู่ข้างในครับไม่ควรอยู่ข้างนอก ห้องน้ำอยู่ข้างในครับห้องน้ำไม่อยู่ข้างนอกครับ เมื่อกี้คนยกมือไปทุกอย่างครับเพราะว่าคนที่ได้บัตรคือคนที่อยู่ข้างนอกครับไม่รู้ครับผมไม่รู้คนที่ได้บัตรคือคนที่อยู่ข้างในครับจะบอกว่าไปอยู่ห้องน้ำข้างนอกไม่ดีครับเพราะห้องน้ำมันอยู่ข้างในครับต้องขออภัยนะครับ เมื่อกี้ก็หมุนนะครับ ผมไม่รู้ว่าใครเก็บไม่เก็บบัตรหรือเปล่า เจ้าหน้าที่เก็บบัตรและผิวด้วยนะครับป้องกันการเดินนะครับเจ้าหน้าที่
เบรกไว้นิดนึงก่อนนะข้างหน้าแจกไม่ทัน นะครับเบรก